นุกนุกนุก
เข้าไป
ผมว่า จังหวัดแม่ฮ่องสอนอำเภอใดเป็นตะไปอยู่
เป็นจะไปอยู่ไปกินไปนอนเลยบ่
เออใส่ชีวิตอยู่หันเลย
ไปจมปักอยู่หันเลยบ่
เออ
อำเภอปาย
ว่าแล้ว หังว่าแล้ว นุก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 
เข้าไป
น้ำโค้กกับน้ำเป๊ปซี่ตัวมักน้ำยัง
เนี่ยบ่
โค้กกับเป๊ปซี่ตัวมักน้ำยัง
โอ้หอนพอดีเลยไป
เอาน้ำยัง
อันนี้ยังเป็นเป๊ปซี่บ่
เป๊ปซี่
นี่โค้กบ่
อืม
อุ้ยสปายบ่ขอมาสปายไหม
น้ำยังเกาะ
น้ำสปายครับ
สปาย
น้ำสปาย
อีกแล้วหังว่าแล้วนุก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 ตัวตัวสีหาไอ้ค่อยผมของบนให้บอก
แมน ไอ้บ้างเจ้าบ้างเราบ่นี่
ว่างแล้ว
ซอยในเด้อ
เอาไลฟ์วะเนี่ยต้องเจอกับเอาไลฟ์วะเนี่ย
เอาให้เอาไอ้ เอาแต่ไปปลายเด้อ เอาออกเอาออกแต่ไปปลาย
เอาออกแต่ไปไป
ครับเอาออกแต่ไปปลาย
ว่าแล้วตัว
เอาไอ้ไปใส่ป่ะนี่เอาไปไป เอาไปไปไหม
นุกนุกนุก
อะไร
บอลยุโรปปีนี้กูเชียร์ที่ไหน
ยูโรบ่
เออ
โอ้ยขอเชียร์ตลอดกาลเลยดิใจขอตลอดกาลเลย
ที่ไหน
ฮอลแลนด์
ฮอลแลนด์
นี่ดีมั้งเลยห้องแรก
ต้องมักกูเลยฮอลแลนด์
พิเศษเลยบ่
พิเศษเลยเอาก็ครับ
พิเศษเลยบ่มาตลอดกาลเลย
เออ
เมมฟิสเดปาย
ไอ้บอก
เมมฟิสเดปาย
กูมา
ไปมักแน่
กูมาคนเดียวเลยบ่
มาคุยหรอเมมฟิสเดปาย เมมฟิสเดปาย
ว่าแล้ว
ไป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 
ไปใส่ เก่งอย่างนี้ได้